วิธีดูแฮชแท็กกระแสใน TikTok ดูยังไงนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนมาที่ช่อง TikTok ของเรานะคะสำหรับคนที่มีตะกร้าหน้าช่องแล้วนะคะ ให้ไปที่ตะกร้าหน้าช่องเลยนะจ๊ะทุกคน เป็นรูปตะกร้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ TikTok Shop Creator Center นะจ๊ะ แล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงข้อมูลผลการดำเนินงาน และจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ให้เราจิ้มไปตรงนี้เลย เมื่อเราจิ้มมาแล้วนะคะ ก็เราจะมีคำแนะนำต่างๆข้างล่างนี้ แล้วก็มันจะมีคำว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะ จิ้มเข้าไปดูเลยนะคะ ตรงข้อมูลเชิงลึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเป็นแฮชแท็กหรือว่าเป็นแฮชแท็กที่ผู้ติดตามชอบ หรือว่าจะเป็นเพลงที่ยอดฮิต หรือว่าเป็นวิดีโอที่ยอดฮิตนะคะ อันนี้สำหรับคนตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอยอดฮิต วิดีโอที่ยอดวิวแตกล้านแบบเราก็มาดูแนวทางของเขานะคะ ว่าเขาทำคลิปยังไงเขาถึงมียอดวิวเยอะขนาดนี้นะคะ เป็นไวรัลขนาดนี้นะคะ หรือว่าเราจะดูแฮชแท็กให้เราจิ้มมาดูตรงคำว่าแฮชแท็กได้นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ด้วย หมวดหมู่ของแฮชแท็กนะคะ หรือว่าแฮชแท็กใหม่ตรงนี้ ก็จิ้มตรงคำว่าใหม่จะเป็นแฮชแท็กใหม่ แล้วก็มีแฮชแท็กมาแรงนะจ๊ะ ทุกคนสามารถเลือกดูได้ เลือกดูแล้วก็มาปรับใช้ในช่องของเรานะคะสำหรับสายปักตะกร้านะคะ หรือว่าสายไลฟ์สดปักตะกร้าเนาะ อันนี้ก็คือดีมีประโยชน์ต่อช่องของเรามากๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า จิ้มมาดูตรงวิดีโอนะคะ มันจะมีตรงผู้ติดตามชอบด้วยนะคะ เป็นผู้ติดตามของเราชอบเนาะ แล้วก็จิ้มเข้ามาดูเลย นี่นะคะสำหรับแนวทางดีๆนะคะ ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้น้ำฝนด้วยนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะก็จะมีเพลง ก็จะเป็นเพลงต่างๆที่กำลังติดกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกเพลงเหล่านี้มาใช้ได้ในคลิปวิดีโอของเราได้เลย นี่นะคะก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่น้ำฝนอยากจะมาบอกนะคะ วิธีการดูแฮชแท็กวิธีการดูคลิปวิดีโอที่เป็นไวรัลนะคะ ดูแล้วก็นำมาปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางให้กับช่องของเรานะคะ แล้วก็มีเพลงที่ติดกระแสเพลงที่เป็นไวรัลนะคะ ทุกอย่างนี้ก็คือ ถ้าเรานำมาปรับใช้ในคลิปวิดีโอของเราก็คือจะดีมีประโยชน์กับช่องของเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ